มื้อนี้ก็สิไปให้นมแพะอ่ะ อ้อ อันนี้คือปาร์กี้นะคะ ไลฟ์สด YouTube ด้วยนี่นะ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าเช้าค่ะ ฝนตกปรอยๆ อ่ะ ให้อาหารแบะหน่อย ให้นมมันหน่อย ว่าจะพาไปดูแบะสักหน่อย อ่ะ อ่ะ ว่าวแน่ <laughs> อันนี้คือ พี่เลี้ยง <laughs> พี่เลี้ยงแบะ <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแบะเด้อจ้า เดี๋ยวจะพามาดู นี่ กำลังกินอัน ใหม่ๆอยู่ สวัสดีหนึ่งคนที่เข้ามาเบิ่งจ้า กินเลย อ่ะ กินเลย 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 อันนี้คือปุ้มปุ้ยจ้า ปุ้มปุ้ย กับแบ็คดาว <laughs> มันสิกินให้อยู่บ่ล่ะ เอิ้นมันไหม เอิ้นไหม เห็นละ เห็นละ เห็นนมละ เห็นนมละ เห็นนมแล้ว หนูเห็นนมละ นั่นน่ะ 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 เพิ่นจะมากินนม สวัสดีหนึ่งคนจ้า กำลังให้นมแบะหรือว่าแพะเนาะจ้ะ สวัสดีหนึ่งคน มากินนี่เลย จอมป่วน หมดละ พอละ พอละ ปุ้ยมานี่ ปุ้ย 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 มานี่เร็ว ปุ้ย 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 มาเร็ว มาเร็ว ฝนก็ตกปรอย ๆ หากะล้างบางอย่างนี้ บ่ได้ซื้อปิ้งไก่มานำบ่ อืม บ่ได้ญ้อนเลย ปุ้ยมานี่ปุ้ย แอะ มาเร็ว <coughs> เอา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  เป็นอะไรมานี่เร็ว มานี่ ปุ้ยปุ้ย อะปุ้ยอะปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ยปากเป๋ ปุ้มปุ้ยปากเป๋ อืม ความดื้อ เดี๋ยวเอากล้องออกมา ฝนก็ตกเนาะจ้ะ ฝนตกปรอยๆ บรรยากาศ โอ้ย สิพาไปเบิ่งบักกล้วยสุกแล้วบ่ฮึ โอ้ บักกล้วยตึงแล้วเดะนี่ ต้องตัดแล้วเพราะว่า ตึงแล้ว บักกล้วยจากสวน สองเครือหักไปเครือหนึ่ง อันนี้คือบรรยากาศทางสวนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้เด้อจ้า เดี๋ยวมื้อหน้าสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ เดี๋ยวสิถ่ายตอนอันมาขุดเอาหน่อข่า เพราะว่าฝนมันตกจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อ ที่ช่องมุกดาแก้ววิเศษค่ะ สวัสดีค่ะ